สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mindset ติดจรวด ช่องที่จะพาคุณปลดปล่อยทางความคิด และพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างมีเป้าหมายแน่นอนครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่หลายคนอาจไม่กล้าคิดคือ คิดเล็กไม่ผิด แต่คิดใหญ่พาชีวิตเติบโตเร็วกว่า เพราะบางครั้ง สิ่งเดียวที่มันขวางความสำเร็จของเราไว้ ก็คือขนาดของความคิดของเราเอง มาดูกันครับว่า การกล้าคิดใหญ่ จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณได้ยังไงกันบ้างครับ ข้อ 1 ขนาดของความคิดกำหนดขนาดของความสำเร็จได้จริง ทุกสิ่งที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้ เกิดจากวิธีคิดในอดีตของเรา และทุกสิ่งที่เราจะกลายเป็นในอนาคต ก็จะถูกกำหนดด้วยวิธีคิดในวันนี้ด้วยเช่นกัน นี่คือพลังของความคิดที่ไม่ได้แค่ควบคุมทิศทางชีวิตของเรา แต่ยังขยายขอบเขตของความเป็นไปได้ ให้เราได้ก้าวไปได้ไกลกว่าที่ใครหลายคนเคยคาดหวังไว้ ความคิดเล็กจะสามารถนำพาเราไปในทางที่ปลอดภัยได้ แต่มันก็มีขีดจำกัด แต่ถ้าเรากล้าที่จะคิดใหญ่ เราก็อาจจะมองเห็นทางที่เราจะไป มันดูมีความเสี่ยงแบบสุดๆ แต่มันก็เต็มไปด้วยโอกาสที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ และนี่คือเหตุผลที่ขนาดของความคิด ที่สามารถมีอิทธิพลต่อขนาดของความสำเร็จในชีวิตได้จริงครับ ทั้งเรื่องการเงิน และเรื่องการงานของเราได้อย่างลึกซึ้ง คนส่วนใหญ่ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะพวกเขาไม่กล้าที่จะเริ่มคิดใหญ่ ไม่กล้าฝัน ไม่กล้ามองตัวเองในภาพที่ดีกว่าที่มันเป็นอยู่ ความหวาดกลัวในใจเขา เกิดความไม่มั่นใจ หรือกรอบความเชื่อแบบเดิมๆ ก็จะทำให้พวกเขาสร้างกำแพงในใจขึ้นมาขวางศักยภาพของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน คนที่กล้าคิดใหญ่ กล้าที่จะเชื่อว่าตัวเองสมควรจะได้ชีวิตที่ดีกว่านี้ กล้าที่จะลองลงมือแม้จะรู้ว่ามันจะยังไม่ได้คำตอบ พวกเขาจะเดินหน้าไปสู่จุดที่คนอื่นไม่เคยได้ไปถึงมันมาก่อนเลย ลองดูตัวอย่างจากชีวิตจริงในบ้านเรา อย่างคุณตั๊บอิทธิพัฒน์พีระเดชาพันธ์ เจ้าของแบรนด์สาหร่ายเถ้าแก่น้อย ทุกวันนี้เขาคือมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จในระดับประเทศ แต่หากลองย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กของเขา เขาเป็นเพียงเด็กนักเรียนมัธยมที่ชอบขายของไปวันๆ โดยไม่ได้คิดอะไร เขาถูกมองว่าเรียนหนังสือก็ไม่เก่ง เรียนไม่จบมหาวิทยาลัยเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่เขามีคือ ความคิดที่มันมีไม่จำกัดของตัวเอง เขาไม่เคยมองว่าการไม่มีใบปริญญาคือจุดจบของความสำเร็จ เขากล้าที่จะคิดใหญ่ว่าเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ก็สามารถสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองจนโด่งดังไปทั่วประเทศ ในตอนที่เขาเริ่มสร้างแบรนด์เถ้าแก่น้อยเกิดขึ้น ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อว่าเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง จะสามารถสร้างแบรนด์สินค้าที่เข้าสู่ห้างสรรพสินค้าได้ เขาเริ่มจากการลองผิดลองถูกทุกวัน ลองทำหลากหลายวิธีที่คิดว่าดีอย่างไม่ย่อท้อ เขาลองขายของมาแล้วนับไม่ถ้วน จนสุดท้ายเขาก็เจอทางสว่างของตัวเขาเอง เขาไม่รอให้ใครมาปูทางเดินให้ แต่ใช้ความคิดและวิสัยทัศน์นำทางชีวิตของตัวเอง ในขณะที่คนอื่นพอใจกับการขายของแค่ในตลาดนัด เขากล้าคิดที่จะนำสินค้าของเขาเข้าไปขายในห้างดัง พัฒนาสินค้าของตัวเองให้ดูทันสมัยสะดุดตา จนสามารถแข่งขันกับแบรนด์ใหญ่ๆในตลาดได้ในที่สุด นี่แหละคือพลังของความคิดที่ใหญ่กว่าขีดจำกัดของตัวเองครับ อีกหนึ่งตัวอย่างสำคัญคือ คุณนวลสิงห์ประเสริฐกุล พิธีกรชื่อดัง นักเดินทาง นักทำสารคดีท่องโลก และอีกมากมาย เขาเป็นที่รู้จักในชื่อสิงห์ The North Face หรือ Turn Travel หลายคนอาจจะมองเห็นภาพของเขา ในวันนี้ที่เขามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากมาย ได้รับการยอมรับในฐานะตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ที่มีแนวคิดที่ลึกซึ้งและสร้างสรรค์แบบสุดๆ แต่ในช่วงแรกที่เขาเลือกที่จะออกเดินทางสร้างรายการสารคดีท่องโลก ในแบบที่เขายังไม่มีอะไรพร้อมให้เลย ไม่มีผู้ใหญ่ในวงการคนไหนเลยที่จะเชื่อว่าเขาจะไปรอด เพราะรูปแบบมันไม่ตรงกับความต้องการของคนในตลาดเลย เขาทำในแบบที่ไม่ต้องการขายแต่เรื่องดราม่า ไม่เน้นความบันเทิงแบบชั่วครั้งชั่วคราว แต่เขากล้าที่จะยืนหยัดกับความคิดที่เป็นของตัวเอง กล้าที่จะทำอะไรที่มันแตกต่างและไม่ตามกระแส เพราะเชื่อว่าผู้ชมต้องการเนื้อหาที่มีสาระและคุณภาพอย่างแท้จริง วันนี้รายการของเขาไม่เพียงแค่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ แต่มันยังเปลี่ยนมุมมองของคนไทยที่มีต่อโลกภายนอก ต่อชีวิตของใครได้หลายคน และต่อความหมายของการเดินทางของเขาทั้งหมด เพราะเขากล้าที่จะคิดใหญ่ กล้ามองเห็นผลที่จะมากระทบในระยะยาว มากกว่าความสำเร็จแค่ในระยะสั้น สิ่งเหล่านี้ตอกย้ำให้เราเห็นว่า ขนาดของความคิดคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของความสำเร็จครับ คนที่คิดเล็กจะมองเห็นแค่ปัญหาที่กำลังเกิด แต่คนที่คิดใหญ่จะมองเห็นภาพรวมของทั้งหมด คนที่คิดเล็กจะมัวแต่กลัวไม่กล้าลงมือทำ แต่คนที่คิดใหญ่จะมุ่งมั่นและพร้อมลงมือทำควบคู่กันไปเสมอ ถ้าตอนนี้ชีวิตเรายังไม่เป็นอย่างที่ฝัน อย่าเพิ่งไปโทษดวงชะตาหรืออดีตที่เคยผ่านมา ให้ลองย้อนกลับมามองดูขนาดของความคิดของตัวเอง ว่าเราได้ตั้งเป้าหมายไว้ใหญ่มากพอหรือเปล่า แล้วเราจะกล้าคิดไกลแค่ไหน ถ้าคิดแค่ให้พออยู่รอด ก็จะมีแค่พออยู่รอด ถ้าคิดอยากมีเงินแค่พอใช้ ก็จะมีเงินแค่ให้พอใช้เช่นกัน แต่ถ้าคิดว่าจะมีชีวิตที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น มีอิสระทางการเงินเพิ่มมากขึ้น แล้วคุณก็ได้ทำงานที่คุณรักอย่างตั้งใจ และสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ในสังคม จนเราเริ่มจะมองหาเส้นทางที่พาเราไปถึงเป้าหมายนั้นได้ และเมื่อความคิดของเรามีขนาดที่ใหญ่มากพอ ความกลัวมันก็จะค่อยๆเล็กลงไปโดยอัตโนมัติ ทุกอย่างเริ่มต้นแค่ที่ความคิดของเรา และถ้าเราควบคุมความคิดนั้นได้ เราก็จะสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ด้วยเช่นกัน ความสำเร็จไม่มีทางมากกว่าขนาดของความคิดของเราได้เลย ถ้าคุณยังอยากได้ให้มันมากกว่าเดิม คุณก็ต้องกล้าที่จะคิดให้มันใหญ่กว่าเดิมด้วยครับ แล้วลงมือทำให้สอดคล้องกับความคิดนั้นให้สำเร็จ อย่าลืมว่าคนที่เปลี่ยนโลกได้จริง ไม่เคยเริ่มจากความคิดแบบธรรมดาธรรมดาเลยสักคนเดียวครับ ข้อ 2 คนคิดใหญ่ไม่ได้เริ่มจากความพร้อม แต่เริ่มจากความกล้า เราไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมที่สุดก่อนถึงจะค่อยเริ่มลงมือทำอะไร เพราะความพร้อมเป็นสิ่งที่ไม่มีวันมาถึงได้ ในวันที่ใจเรายังไม่มีความแน่นอนพอ ยังมีความกลัวอยู่ตลอด รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่งอะไรเลย ยังดีไม่พอ หรือยังไม่คู่ควรพอกับมัน ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องได้เจอ โดยเฉพาะในวันที่โลกดูหมุนเร็วจนเราแทบตามมันไม่ทัน วันที่เรารู้สึกว่าใครๆก็ไปได้ไกลกว่าเรากันหมดแล้วทั้งนั้น ในวันที่เรานั่งอยู่กับความรู้สึกที่สับสน กลัวที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ กลัวโดนคำวิจารณ์จนรับไม่ได้ กลัวความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้น และเหนื่อยจนรู้สึกไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำว่า เรายังมีแรงที่จะเดินต่อไปอีกไหม แต่บางคนยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้ความสามารถ ไม่มีต้นทุนที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่มีใครคอยหนุนหลังเรา ไม่มีแม้แต่ความมั่นใจในตัวเองเลย และในใจลึกๆเขาอดที่เปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้ว่า เขาคงมีมากกว่าเราหมดทุกอย่างแล้วแน่นอน แล้วเราจะไปสู้เพื่ออะไร คนธรรมดาหลายคนมีความรู้สึกเหมือนไร้ที่ยืนในสังคม เพราะโลกใบนี้ดูเหมือนจะให้โอกาสแค่คนที่พร้อมก่อนเท่านั้น ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว สิ่งเดียวที่คนประสบความสำเร็จทุกคนมี ในตอนที่เริ่มต้นลงมือทำ มันไม่ใช่ต้องมีความพร้อมก่อนถึงค่อยเริ่ม แต่มันคือการต้องมีความกล้า กล้าที่จะเริ่มในวันที่ยังไม่เก่งพอ กล้าที่จะล้มเหลวในวันที่ยังไม่มีอะไรการันตีความสำเร็จ กล้าที่จะยอมรับว่าเราอาจจะล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า แต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเราได้พยายามแล้ว นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของคนที่คิดใหญ่ มีหลายครั้งที่เราจะกล้าลองทำในสิ่งใหม่ ด้วยหัวใจที่ยังสั่นและมือที่ยังไม่มั่นคง บางครั้งมันก็ล้มเหลวอย่างเจ็บปวดที่สุด ยิ่งถ้ามันเป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นจนหมดหัวใจ มันก็จะยิ่งเจ็บปวดมากกว่าเดิมครับ อย่างเช่นเรื่องราวของใครหลายคน ที่ยอมลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำธุรกิจที่ตัวเองฝัน แต่พวกเขาต้องพบกับปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจ ต้องพบกับค่าใช้จ่ายมากมาย และต้องพบกับความจริงที่มันไม่ได้สวยงามเหมือนอย่างที่คิด ทุกอย่างพังหมดไม่เหลือชิ้นดี ความฝันที่เคยวาดไว้สลายกลายมาเป็นหนี้สิน และมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลย แต่มันคือความล้มเหลวที่ปลุกให้เขาโตขึ้นใหม่ได้ ในแบบที่ความสำเร็จไม่เคยทำมันได้มาก่อน เพราะหลังจากพวกเขาล้มเหลว พวกเขาได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆ ได้เข้าใจว่าการทำธุรกิจมันต้องมีมากกว่าความชอบเพียงอย่างเดียว ต้องมีระบบจัดการที่ชัดเจนและมั่นคง ต้องมีวินัยของตัวเองแบบสุดๆ ต้องเข้าใจระบบกลไกของตลาด พวกเขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่หาไม่ได้ในตำรา และพวกเขาได้ตัดทิ้งความกลัวที่เคยขวางทางพวกเขามาตลอด เพราะเมื่อพวกเขาเจ็บปวดจนถึงขีดสุดแล้ว พวกเขาก็จะไม่เหลืออะไรให้กลัวได้อีกต่อไป หลายคนที่ลุกขึ้นได้จากความล้มเหลว มักจะกลายเป็นคนที่กล้าและนิ่งกว่าคนที่ไม่เคยผิดพลาดมาก่อน เพราะพวกเขารู้ว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น จะสามารถทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นได้มากกว่าเดิม เหมือนเหล็กที่กำลังถูกตีและถูกเผา จนกลายเป็นดาบที่แหลมคมกว่าดาบเล่มไหนๆ เราทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม แต่ในความที่ไม่พร้อมนั้น มันคือจุดที่เราต้องตัดสินใจว่าเราจะรอมันต่อไปเรื่อยๆอีกไหม หรือกล้าที่จะเดินออกมาทั้งๆที่ยังมีความกลัวซ่อนอยู่ เดินด้วยหัวใจที่ยังเต้นแรงแต่ไม่คิดจะถอยหนี ไม่มีใครเกิดมาแล้วพร้อมทุกอย่าง ไม่มีใครมีแผนที่ที่สมบูรณ์ก่อนออกเดินทาง คนคิดใหญ่คือคนที่กล้าวางเท้าก้าวแรกในวันที่ไม่มีแสงสว่างเหลืออยู่เลย แล้วเราก็ค่อยๆมองเห็นเส้นทางระหว่างที่เราก้าวเดิน ไม่ใช่เพราะเขามีความมั่นใจ แต่เพราะเขารู้ว่าการไม่ทำอะไรเลยมันเจ็บปวดยิ่งกว่า ในวันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองธรรมดา ไม่เก่งอะไรเลย ไม่กล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ขอให้จงจำไว้ว่า คนที่เก่งและประสบความสำเร็จ เขาก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้วกันทั้งนั้น ทุกคนเคยเริ่มต้นเป็นมือใหม่มาก่อน มีความสับสนวุ่นวาย ทุกอย่างมันพังไม่เหลืออะไรอีกเลย เคยนั่งร้องไห้กับตัวเองในคืนที่ไม่เหลือใคร แต่เขายังเลือกลุกขึ้นใหม่และเดินไปต่อ เขากล้าที่จะลองอีกครั้งแม้ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่ บางครั้งความกล้าที่จะยอมล้มเหลว อาจจะนำพาเราไปพบกับตัวตนที่แท้จริงของตัวเราก็ได้ พบกับความสามารถที่เราก็ไม่เคยรู้เลยว่า ตัวเราก็มีเหมือนกัน พบกับแรงขับเคลื่อนที่เราคิดว่าคงไม่มีวันเกิดขึ้น และพบกับจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิต ที่เราจะกลับมาขอบคุณตัวเองในวันข้างหน้า คนธรรมดาที่กล้าเริ่มแม้ตัวเองยังไม่พร้อม คือคนที่มีโอกาสไปได้ไกลกว่าคนที่รอให้ต้องพร้อมก่อน แต่ไม่เคยคิดที่จะลงมือทำเลย ความสำเร็จไม่เคยเลือกคนที่มีความพร้อมที่สุดก่อน แต่มักจะเลือกคนที่มีความกล้า ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากที่สุดเสมอครับ ข้อ 3 ฝันใหญ่ไม่ได้แปลว่าโลภมาก แต่มันคือการไม่จำกัดศักยภาพของตัวเราเอง คนที่กล้าฝันใหญ่ในสังคมมักจะถูกตั้งคำถามจากคนรอบข้าง ถูกมองดูว่าแปลก หรือถูกตีตราว่าทะเยอทะยานเกินไปหรือเปล่า ทั้งที่ความจริงแล้ว การกล้าที่จะฝันคือการให้คุณค่ากับชีวิตของตัวเองให้มากพอ ที่จะไม่ยอมปล่อยให้มันผ่านไปในแบบที่ไม่ได้ทำอะไรเลย มันคือการมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง และไม่ยอมให้กรอบของสังคม หรือคำพูดของใครบางคนมาหยุดยั้งเราไว้ครับ เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กให้อยู่อย่างพอประมาณ ไม่สูงจนเกินไป เพราะกลัวความผิดหวัง กลัวความล้มเหลว และกลัวถูกหาว่าคิดการใหญ่เกินตัว แต่นั่นแหละคือมุมมองที่จำกัดความสามารถของคนเป็นล้านล้านคน ทั้งที่ในความเป็นจริง ความฝันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิตคนเรา มันคือสิ่งที่ดึงให้เราตื่นขึ้นมาทุกวันได้อย่างมีความหมาย มันคือพลังเชื้อเพลิงให้เราสู้ต่อในวันที่ท้อแท้และสิ้นหวัง มันคือเส้นทางที่จะนำพาเราก้าวข้ามตัวตนแบบเดิมๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงได้ขนาดนี้ การฝันใหญ่ไม่ใช่ความโลภมาก แต่มันคือความกล้าที่จะเชื่อว่าชีวิตเราสามารถดีขึ้นกว่านี้ได้ เหนือกว่านี้ได้ และมีค่ามากพอที่จะไล่ตามในสิ่งที่คนอื่นไม่คิดที่จะกล้าฝันมันเลย หนึ่งในตัวละครที่สะท้อนเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนคือ จาฮุน จากภาพยนตร์เรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์ที่คนไทยจำนวนมากรู้จัก เขาคือเด็กบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีความฝันเกินกรอบของสังคมที่เขาเติบโตขึ้นมา เขามีความคิดที่อยากทำเกษตรกรรมในรูปแบบใหม่ อยากพัฒนาบ้านเกิดให้ดีขึ้น อยากสร้างบางอย่างที่อาจเปลี่ยนชีวิตของคนทั้งหมู่บ้านได้ ทำให้คนทั้งหมู่บ้านมองเขาเป็นแค่เรื่องตลก ถูกมองว่าไม่มีสาระอะไรเลย ถูกมองว่าเขาเพ้อฝันไม่ใช่ความจริง แต่เขากลับไม่คิดที่จะยอมแพ้ให้กับมัน ความฝันของจาฮุนไม่ใช่แค่การต้องหาเงิน หรือแค่อยากดังเท่านั้น แต่มันคือการทำลายขีดความสามารถที่คนอื่นตั้งไว้ให้กับเขา เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองมองเห็น แม้คนทั้งหมู่บ้านจะไม่มีใครเห็นด้วยกับเขาเลย และความเชื่อมั่นนั้นเอง ที่ทำให้เขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนดูนับล้าน เรื่องราวของจาฮุนคือบทพิสูจน์ได้ว่า การฝันใหญ่คือการเลือกเดินในเส้นทางที่เต็มไปด้วยคำดูถูกต่างๆ นานา แต่เรายังคงยืนยันที่จะเดินไปต่อ เพราะเราเชื่อว่าโลกใบนี้ ยังมีที่สำหรับคนที่ไม่ยอมถอยหนี ว่ามันยังมีที่ให้เรายืนอยู่ได้จริงๆ หลายคนในชีวิตจึงหยุดฝันไปก่อน เพราะกลัวว่าจะไปไม่ถึงฝัน กลัวความล้มเหลวที่จะทำให้เราดูน่าผิดหวัง ทั้งที่ความล้มเหลวไม่เคยน่าอายเลย แต่การไม่พยายามต่างหากที่ทำให้เราติดอยู่ในที่เดิม การไม่ถอยหนีในวันที่ทุกอย่างมันดูยากมากที่สุด คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่ง แม้จะยังไม่เข้าใกล้เป้าหมายเลยก็ตาม เพราะในทุกความพยายามแม้จะยังไม่สำเร็จ แต่เราได้เติบโตมากขึ้น ได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ได้เข้าใกล้ความกล้ามากยิ่งขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใด เราได้รักษาความฝันของตัวเองเอาไว้ ที่จะไม่ยอมให้มันหายไปเพราะเสียงของคนรอบข้าง จงฝันให้ใหญ่แบบไม่ต้องไปขอโทษใคร เพราะไม่มีใครเข้าใจจิตใจของเราดีพอเท่ากับตัวเราเอง และจงกล้าที่จะลุกขึ้นในวันที่ยังไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเรา เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เปลี่ยนแปลงโลกได้จริง ไม่ใช่คนที่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมก่อนแล้วค่อยเริ่มฝัน แต่คือคนที่ยืนหยัดอยู่ได้ แม้จะมีแค่หัวใจดวงเล็กๆ ที่ไม่คิดจะยอมแพ้ให้กับมัน ถ้าใครสักคนเคยบอกกับคุณว่า อย่าคิดให้เยอะ อย่าฝันให้ไกล แล้วให้ถามตัวเองกลับว่าทำไมชีวิตของเราจะไม่คู่ควรกับสิ่งที่มันดีกว่านี้ได้ล่ะ ถ้าความฝันมันจะทำให้เราลุกขึ้นสู้อย่างมีความหมาย แล้วทำไมเราจะไม่คิดที่จะเดินตามมันต่อไป ฝันที่ใหญ่ไม่ใช่ความผิด และไม่มีใครผิดที่อยากเห็นตัวเองเติบโตไปได้ไกลกว่าจุดเดิม ขอแค่เราคิดที่จะไม่ยอมแพ้ให้กับมัน แล้วความฝันเหล่านั้น ก็จะพาเราไปถึงจุดที่แม้แต่ตัวเราเองก็ยังคิดไม่ถึง ว่าวันหนึ่งเราจะไปถึงมันได้จริง ๆ ครับ นี่แค่บางส่วนจากข้อคิดดีๆ ของหัวข้อที่ว่า คิดเล็กไม่ผิด แต่คิดใหญ่พาชีวิตเติบโตเร็วกว่าแน่นอนครับ สุดท้าย ถ้าคลิปนี้ช่วยเปิดมุมมองให้กับคนกล้าคิดให้ใหญ่ขึ้น ฝากกดไลค์และกดติดตาม ให้ช่อง Mindset ติดจรวดเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้าคุณมีเพื่อนที่ยังไม่กล้าคิดที่จะเริ่มฝัน แชร์คลิปนี้ให้เขาได้เลย เพราะบางทีแค่ได้ขยายขนาดของความคิด ก็สามารถเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตคุณได้แน่นอนครับ จงทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานแค่1%ก็พอแล้วครับ และเราจะเล่นไม่เลิก ไปให้สุด ไปพร้อมกัน สวัสดีครับ